ให้ไม่ต้องบ่นหวีผมให้เฉยๆหวีผมให้เฉยๆไม่ต้องบ่นเอาหวีผมหล่อเอาไหมหวีผมหล่อให้ไหมกูหวีผมหล่อให้เฉยๆจริงๆอ่ะชอบนะหวีผมให้หวีผมให้โกรธทำไมไม่เอาเหรอบ่นอีกแล้วแน่นนั่นนั่นแม่หวีผมให้เฉยๆก็ไม่ได้เอาอีกแล้วหวีผมให้ขนหลังคือหวีหวีผมให้เฉยๆไม่เอาเหรอหึไม่เอาเหรอหวีผมให้ <laughs> เอาหวีผมให้หรอหวีผมให้หล่อเฉยๆนั่นเห็นไหมลูกพ่อขนไปแล้วนั่นนั่นขนไปแล้วนู่นขนปิวไปแล้วหวีผมให้ทำไมบ่นจังอุ้ยบ่นจังเลยเนาะแมวที่บ่นอุ้ยบ่นทำไมหวีผมให้อ่ะบ่นตลอดก็หวีผมให้เฉยๆจะอะไรนักหนาพอหรือยังยังอีกหวีผมให้ไปไงโอ้ยหวีผมให้อีกแล้วบ่นอะไรอีกแล้วบ่นอีกแล้วก็หวีผมให้นู่นปิวไปแล้วนั่นบ่นตลอดพอยังพอพอหรือยังหวีผมให้พอหรือยังมีบ่นตลอดเลยนั่นนั่นหายยังหายหรือยังหายหรือยังหายแล้วหายหรือยังหายหรือยังหวีผมให้ <laughs> โอ้ยแมวนี่หวีผมให้แล้วก็บ่นหล่อนะหล่อไหมพอแล้วไปพอแล้วหวีผมให้ก็ไม่เอาไม่เอานี้เอาหวีผมให้นะโอ้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้หวีผมให้เหมือนกันหวีผมให้โอ้ยบ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้วหวีผมให้อ่ะบ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้วหวีผมให้ บ่นอีกแล้ว หายยัง หายหรือยัง ยังอีก ยังไม่หายอีก หวีผมให้ครับ โอ้ยหวีผมให้เฉยๆไม่ชอบ ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบอีกแล้ว เอาหวีผมให้มาหวีผมให้มา หวีผมให้เฉยๆดุเชียว ดุทุกทีเลยเวลาหวีผมให้อ่ะดุตลอด ดุตลอดเลยพอแล้วพอแล้วไป ไปหวีผมให้นะ หวีผมให้นะ ไป พอแล้วงั้นน่ะ พอหรือยัง โอ้หวีผมให้ พี่ตบแม่ตบแม่เชียวนะ หวีผมให้แล้วก็ตบเลยนะ ตบกันเลยนะ ยังไม่หายอีก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เห็นไหม